สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 30 แล้วครับที่เจอกับเด็กวานซือนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับเด็กวานซือก็จะพามาดูนะครับพระปิดตาและเครื่องรางของขลังนะครับ ที่มีพุทธคุณนะครับ ของ บรรพบุรุษเรานะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับผม วันนี้จะพามาดูนะครับผมปิดตาหลวงพ่อป้องครับวัดหลุมดินราชบุรีครับ ครับผม ดูรอยตะไบแต่งนะครับรอยตะไบแต่งตรงปลายเล็บท่านนะครับ แต่งตะไบนะครับ รอยครับ ตัวนี้หายากนะครับหายากมากครับ พระปิดตาหลุมดินครับมีชื่อเสียงลือลั่นครับยุคสงครามอินโดจีนครับพ.ศ. 2483ครับ หลวงพ่อป้องนะครับแล้วก็ เนนแล้วก็พวกโยมชาวบ้านนะครับผมก็มาช่วยกันทำนะครับ แจกให้ผู้ชายที่ออกไปต่อสู้นะครับ ในสงครามอินโดจีนแล้วผู้หญิงก็จะได้เป็นพระกีบบัวนะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อป้องนี่เป็น1 ใน 5พระปิดตาเหนือเมฆทัศน์ สุดยอดนิยมของวงการนะครับ ครับผม ดูนะครับผมตามร่องนี้ก็จะมีคราบเนอะๆนะครับเป็นคราบเหมือนกับเวลาที่ จะลงไปกองกันอยู่ที่เดียวนะครับคราบเหนือคราบเหนือเมฆพัดนะครับผม เมื่อก่อนจะมี อยู่ประมาณ5สำนักนะครับ5ที่นะครับก็จะมี ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับปิดตาหลวง ปู่ทาวัดพะเนียงแตกพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินพระปิดตาหลวงพ่อดีวัดบ้านยางและพระปิดตาหลวงพ่อชม วัดบางปลาครับ เมื่อก่อนนะครับจะมีชื่อเสียงนะครับ เพื่อนดูนะครับผม ดูรอยเขอะนะครับถ้าเป็น พระสมัยใหม่ที่เขาทำกันทุกวันมันจะไม่มีรอยเขอะให้เราเห็นนะครับรอยเขอะจะเป็นเหมือนตลิ่งนะครับข้างๆนะครับตรงไหล่ ตรงซอกแขนซอกหลืบนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ จะใช้กำลังขยายดูให้ดูครับเพื่อนๆครับ เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวนะครับผมให้ดูของท่านครับ บางองค์ก็จะมีรอยจานนะครับบางองค์ก็ไม่มีรอยจานนะครับดูรอยตะไบแต่งนะครับ เพราะว่าพักหลังมาท่านพระอาจารย์ท่านได้เป็นอัมพฤกษ์นะครับผมท่านก็ไม่สามารถจานได้นะครับ พักหลังก็เลยไม่ได้จานนะครับบางองค์ก็จะได้จานนะครับ ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่สงครามแล้วก็ทำ ไม่ทันจนต้องทำเป็นผ้าประเจียดนะครับแจกจ่ายให้ชาวบ้านนะครับเพื่อป้องกันตัวนะครับต่อสู้กับสงครามนะครับจะมีรอยเหนือนะครับดูตามคาบตามขอบตาม ที่เป็นร่องนะครับที่เป็นส่วนลึกนะครับ เวลาเทลงมานะครับ ดูนะครับดูรอยแต่งตะไบดู แต่งตะไบตามขอบนะครับ ตามเล็บ จะมีอยู่3พิมพ์ครับพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ถ้าปิดตาหลวงพ่อป้องนะครับ วัดหลุมดินนะครับ สร้างเมื่อประมาณปี 2471 นะครับ ที่ท่านได้จัดสร้างท่านก็ได้เรียนวิชาประจาดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ แล้วมาทำเป็นพระปิดตานะครับ ดูรอยเขอะนะครับเพื่อนๆ รอยเขอะครับตามซอกนะครับซอกแขน ครับตรงคอตรงไหล่ครับ แล้วดูข้างในนะครับเพื่อนๆตามซอกก็จะมีรอย เหมือนกับโลหะมากองกันอยู่ที่เดียวนะครับเหมือนกับ เวลาที่ จะว่าไงเวลาน้ำเนี่ยอยู่ในคันนาเราเงี้ยเวลาบกลงไปก็จะมีตรงไหนลึกก็จะกองไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ตรงไหนที่ลึกดูข้างหลังมีรอยแต่งตะไบทั้งองค์นะครับ ครับ ตรงไหนเป็นแอ่งตรงไหนลึกก็จะ ลงไปกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับผม ตามซอกนะครับซอกแขนนะครับ เดี๋ยวไปนะครับผมเดี๋ยวมาหาที่ ได้แล้วครับผมแป๊บนึงครับ เห็นนะครับ ซอกนี่ครับ ซอกแขนนี่ครับซอกแขนซอกนี้ครับ มีรอยเขอะนะครับแล้วก็จะเป็นยับยับย่นย่นนะครับ ยับยับย่นย่นนะครับตรงนี้นะครับเป็นรอยยับยับย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวครับเนี่ย ตามมุมนี้นะครับแอ่งตามแอ่งนี้นะครับ ตามตรงไหนที่เป็นส่วนลึกนะครับส่งลงไปนะครับ เป็นรอยยับยับย่นย่นตามข้างๆนะครับยับยับย่นย่น เนื้อเมฆพัดนะครับ รอยนะครับรอยแต่งตะไบ เสร็จแล้วก็มาทำการแต่งตะไบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ เมื่อก่อนก็ทำไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ พอเร่งรีบแล้วก็ช่วงนั้นมีสงครามด้วยนะครับสงครามอินโดจีนนะครับ ช่วงพ.ศ.
70 กว่านี่นะครับ ประมาณนี้ช่วงสงครามอินโดจีนนะครับ รอยเขอะครับ แล้วก็รอยตะไบแต่งตามร่องเล็บนะครับ แต่งอันนี้ก็รูปๆรอยตะไบรอยอะไรแล้วก็สังเกตเอาพวกนี้นะครับผม รอยตะไบแต่งรอยนี้ครับจะเป็นธรรมชาติเดิมๆครับรอยเขอะรอยอะไรพวกนี้ครับ ตามร่องตามอะไรพวกนี้แล้ว ก็ศึกษาดูนะครับผมก็ลองศึกษาเหมือนกันนะครับเหนือเมฆพัดนะครับ แล้วก็พระปิดตาเหนือเมฆพัดเป็นพระที่ผมชอบมากครับดูครับรอยย่นรอยเหี่ยวครับตามเนี่ยตามขอบเนี่ยครับเห็นไหมครับ เหี่ยวยับยับเนี่ยครับ นะครับ รอยเหี่ยวย่นย่นเนี่ยครับ อยู่ตรงกลางนะครับผม นี่ตรงกลางนะครับ ครับรอยเขอะตรงนี้นะครับตาม มุมตามเขานี่ครับผมรอยเขอะรอยนี้มาทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางด้วยครับเพื่อนๆตรงกลาง มาไปทางนี้ กลางจะมีรอยเขอะรอยอะไรครับตามขอบ เราแต่งตะไบด้วยนะครับ ตามเขาตามอะไรพวกนี้รอยเนี่ย นะครับผม รอยเขอะครับรอยเข่ารอยย่นรอยเหี่ยวตามมุมครับ มุมตามซอกแขนนะครับซอกแขน นะครับ ใต้ข้อศอกมาได้พวกนี้ครับ รอยยับยับย่นย่นนะครับ ยับย่นย่นตามนั้นนะครับพวกนี้นะครับในหลืบในอะไรพวกนั้นนะครับ ครับก็จะมีดูความเก่าความอะไรก็จะเป็นธรรมชาตินะครับดูตามเล็บครับรอยแต่งตะไบคือสิ่งพวกนี้ ก็ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับผมก็ เพราะว่านี่ก็ต้องใช้ตะไบแต่งนะครับแล้วก็ ทำออกมา แบบช่างสมัยก่อนนะครับ ครับ ดูครับดูรอยเล็บครับดูรอยเล็บมือครับคมกริบนะครับรอยตะไบแตกแล้วก็ตะไบแต่งข้างบนมืออีกนะครับ ครับ นี่ครับรอยเครือองค์ท่านนะครับตาม มี3ป้องนะครับส่วนศีรษะส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนสะโพกนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อปองวัดหลุมดินครับพิมพ์ ตัวนี้เป็นพิมพ์เล็กมั้งครับ ครับรอยเขือรอยอะไรครับความเก่าของเมฆเหนือเมฆพัดครับ ดูธรรมชาตินะครับผม ทีนี้ก็หายากครับ แต่แต่งระบายแต่งอะไรก็ดูตามธรรมชาตินะครับผม บางสิ่งบางอย่างก็อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาในตัวเราด้วยนะครับผม ปาฏิหาริย์และความเชื่อจะเกิดได้เราต้องเชื่อและมั่นในตัวเราเองนะครับ บางครั้งถ้าเราคิดว่าเราดีพอเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับพิษภัยอันตรายบางครั้งผมก็ ว่าถ้าเราเป็นคนดีไงคุณพระคุณเจ้าก็รักษานะครับ ทำรอยเขอะรอยอะไรตามมุมตามอะไรครับผม นะครับ ปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินครับผม ครับผม เนื้อเมฆพัดนะครับผมเป็นโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ เกิดจากการหลอมผสมทองแดงทองเหลืองตะกั่วดีบุกรวมกับโลหะธาตุนะครับ แล้วก็อาถรรพ์หลายๆชนิดนะครับ เนื้อเมฆพัดเป็นสีดำเป็นมันเนื้อละเอียด เนียนแน่นตามซอกลึกของผิวมีคราบสีเข้มแห้งเก่า เป็นจุดสังเกตนะครับ ครับ ลูกตา โอเคนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับ EP นี้นะครับพบกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดถูกใจกดติดตามให้เด็กวางซื้อด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ได้นำคลิปดีๆแล้วก็เพื่อสืบสานเขาก็ พุทธศาสนาของเรานะครับผมแล้วก็ให้ หลวงพ่อแต่ละท่านให้มีให้ลูกให้หลานเราได้รู้จักไว้นะครับผม บางทีเราก็เกิดไม่ทันนะครับผมเราก็พยายามศึกษามาให้เพื่อนลูกๆหลานๆเขาเลยศึกษากันต่อนะครับผม แล้ว EP นี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ